คุณหมอทำอะไรครับ
เดี๋ยวให้หมอวัดไข้หน่อยนะครับ
วัดไข้
โอ๊ย คนไข้ ใช่เหรอ
จริงๆ
กัดอย่างนี้เลยเหรอ
กัดเลย
อย่างนี้เลยนะ
กัดเลย กัดให้มีเสียง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่ปอกัน อุ้ยได้อะไรมาบ้าง เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะเลย
เพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้ผมแล้วก็พี่ปอเนี่ยจะไปตามหาเยลลี่ที่ไม่ใช่ในเซเว่นบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปตามหาที่ไหน เพื่อนๆอยากจะให้เราไปตามหาที่ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพกันแล้วโอเคไปตามหาเยลลี่กัน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีแล้วนะเราจะไปตามหาเยลลี่นะครับก็คือนี่เลย บิ๊กซีอ่าแต่มีมีเซเว่นด้วยนะ <laughs> อันนี้เซเว่นไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาเยลลี่หาขนมกันในบิ๊กซีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่ปอกัน อุ้ยได้อะไรมาบ้าง เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะเลย
โอ้เดี๋ยวเราจะเอาไปรีวิวกันหมดนี่นะ แต่ว่าน่าจะได้หลายคลิปนะโอ้ยเยอะมากอุ้ยมีชุดคุณหมอด้วยว่ะ อุ้ยมีหลายอย่างอุ้ยจ้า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 
ไข่ไดโนเสาร์ก็ม
โอ้ไข่ไดโนเสาร์อุ้ยทอลลี่โอ้น่ากินมาก
ี
เจอแล้วเรากลับมาแล้วโอ้โหของเต็มไปหมดเลยไหนมีอะไรบ้างเนี่ยนี่คือของเก่ายังรีวิวไม่หมดเลยนะแต่เรานี่ลดต้นมารีวิวเพิ่มโอ้ยไดโนเสาร์เพิ่งไปดูมาเพิ่งไปดูหนังมานี่โอ้
มีไดโนเสาร์ด้วย Dolly House
จ้าจ้าโฮมน้องๆหลายคนอยากให้รีวิวนะอุ้ยคุณหมอ
จาจางโฮม เซตคุณหมอ
นี่เอ้ยขวดนมจ้าจ้าโฮมอีกแล้วเอ้ยเยลลี่ลูกตา
ดิปเปอร์ จาจาโฮมอีกชิ้นหนึ่งเยลลี่ลูกตา ไข่ไดโนเสาร์
อุ้ยฮาริโบ
ฮาริโบ
อู้ อันนี้ที่เราหยิบมา
อันนี้ ชื่ออะไรอ่านไม่ออก
ทอลลี่
ทอลลี่
เราจะมาใส่เยลลี่นะโอ้โหหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวเยลลี่ลูกตากันก่อนเลยนะนี่เราซื้อมาสองอันเดี๋ยวเราจะกินกันคนละสีพี่ปอจะกินสีอะไรสีเขียว
ยูนิคอร์นช็อกโกแลต มันมีกี่สี
มีสองสีพี่ปอ
ขอสีเขียวครับ
พี่ปอกินสีเขียวนะเดี๋ยวของพี่เท่ก็จะกินสีแดงนะเดี๋ยวมาดูพี่ปอก่อนเคยกินไหม
สีแดง ยังไม่เคยเลยอันนี้ครั้งแรกจริงๆครั้งแรกอะเยลลี่ลูกตา
อันนี้ยังไม่เคยกินเลยนะ อ่ะมาดูกันนะ น้องๆหลายคนเคยกินกันแล้วนี่เขียวอีเลยเดี๋ยวลองใส่ไปที่ลูกตาสิ
อาดาดา
ตาเขียวเลยนะ <laughs> โดนใครต่อยมา
โดนโดนชกมา
วิธีการกินไม่ใช่แบบนั้นครับกัดแล้วมันจะพลุออก
ใช่เหรอ
จริงๆ
กัดอย่างนี้เลยเหรอ
กัดเลย
อย่างนี้เลยนะ
กัดเลยกัดให้มีเสียง นี่แล้วก็แกะออกนี่วิธีการเปิดของมัน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่นี่อุ้ยมาแล้ว ลูกตาเด้งดึงมากอุ้ยดูดิโหดูสีมันน่ากลัวมาก
ดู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  เหมือนของจริงมากเลยอะ
เฮ้ย ให้เห็นไส้ด้วยครับ นี่ อุ้ย
อืม
นี่ดูไส้ดูไส้
อืม เปรี้ยว
ไส้มันจะเปรี้ยวๆเอาไว้เหมือนเดิมนี่ลูกตาไว้เหมือนเดิม แล้วดูนะ
นะไส้มันจะเปรี้ยวนะแต่ว่าเนื้อมันหวาน
กินตาอ่ะกินตา กินตาตรงสีเขียวเออ
เขียวนะ
วับ เป็นไงฮะ
อู้ ไส้ไหล
ไส้ไหลเลยไส้ไหลเลย
ไม่ได้เลย
และพี่ทีเท่จะกินสีแดงนะเพื่อนๆนี่ โอ้ โห ดูดิหนึบมาก
อันนี้มีไส้ไหมอะ
อืมเนื้อเหมือนกันอันนี้มันจะเปรี้ยวๆอืมอร่อย อันต่อมาพี่ปอนี่เลยแล้วกัน
เอาอันไหนไดโนจิ๊กซอว์
ไดโนจิ๊กซอว์จิกและจิก
เอา อันนั้นขโมย
อ๋อนี่ขโมย อ่ะมาเปิดดูข้างในกัน
เรามาแกะดูข้างในว่าจะได้แบบไหนนะ
เจเจเจ เปิดเลยเปิดเลย
ดาดา
เฮ้ย
ชาดา
เฮ้ย ว้าวเป็นตัวต่อครับผมมีสติกเกอร์เหรอแล้วเป็นสติกเกอร์เหรอฮะ
ว้าว เป็น ใช่ครับ
เป็นสติกเกอร์นะครับผม
เอาไว้แปะอะไรก็ได้โอ้
โอ้ยบีอันนี้เป็นไอ้นี่ pop up pop up เดเดเด
และนี่ก็เป็นไทรเซราทอปมีเขาด้วย
ขนมมาให้เราด้วยนะเป็นขนมลูกอม
หลากสี
นี่
หวานดี
ผลไม้
รสผลไม้ใช่
อันต่อไปนี่เลยจาจาโฮมอันนี้แหละชานมไข่มุก
เอาอะไรดี นี่ไง
ชานมไข่มุกเอามาดูกัน
อ๋อนี่ไงเขามีบอก barber
อ้าวเหรอ barber แปลว่า
เป็นร้านตัดผม
ร้านตัดผ
เดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าร้านตัดผมมันจะเป็นยังไงโอ
ม นี้่
มีมีขนมด้วย โอ้ให้อย่างเยอะเลย
ผมได้สองอันเลยนะได้สองอันเลยเนาะ
นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้มานี่ก็จะเป็น barber ร้านตัดผมโอ้
โอ้น่าจะเหมือนกับอันเมื่อกี้ที่เรากินนะเพราะฉะนั้นจาจาโฮมานี้ unbox ดูก่อนเลยว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูว่านี่คืออะไร
บ้านชุดฟาร์มระวังมันคนอู้
อุ้ย ขนมเยอะ
เอ้ยอันนี้เม็ดใหญ่กว่าว่ะเอ้ยเราจะมีฟาร์มแล้วนะ
ใช่ ดา อ่าหมดเลย
มีม้าด้วยนะโอ้ยเห็นไหมมีม้ามีฟาร์ม
นี่ทุกคนดูรายการให้ดูฟาร์มเลี้ยงม้านั่นเองโอ้ใหญ่มาก
โอเคอ่ะใครที่อยากดูนะว่าว่าประกอบออกมาแล้วเป็นยังไงนะดูท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆ ป่วยคุณหมอ มามารักษาผมที คุณหมอครับมาเปิดดูกันเลยฮะคุณหมอจะพังกระเป๋าตัวเองเลยเหรอครับ
ยก ฉีกไปเลยครับมันแกะยากสองสาม
คุณหมอ
นี่
มันน่ากินมากเลยครับโอ้ยถ้าเป็นยาแบบนี้นะ ขอกินสักสิบเม็ดเลยครับมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
หนึ่งนะพลาสเตอร์แปะแผล อันนี้คืออะไรทุกคนรู้ไหม
ปรอทวัดตูด
อ่ะวัดไข้ อันนี้เม็ดยา
อันนี้เม็ดยาอยู่ในขวดยา คุณหมอทำอะไรครับ
เดี๋ยวให้หมอวัดไข้หน่อยนะครับ
วัดไข้
โอ๊ย คนไข้
เอาครับ
คนไข้กินประหลอดไปแล้วครับ
เอาเหรอผมไม่ได้กินหรอครับ
วัดไข้ครับ ดูเหมือนว่าคุณจะมีไข้นะครับ เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวหมอจ่ายยาให้คุณ
โอ้
เอากลับไปกินนะ
โอ้ผมไม่กินยาหมอ
ต้องกิน
โอ้ผมไม่กินยาคุณหมอยา
เม็ดเดียวเนี่ยเม็ดเล็กๆใช
อ๋อยานี้เหรอคุณหมออ๋อมาเลยผม
่ กินแล้วหายเลย เป็นไงบ้างครับคนไข้
ไม่ต้องกินน้ำตามใช่ไหมอันนี้
อันนี้เคี้ยวแล้วกลืนได้เลย
นุ่มมีอีกไหมหมอ ขออีกสักสิบเม็ด
เออ
ผมกินขวดเลย
กระปุกใหญ่
ผมหายแล้วหมอ คุณหมอครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาอีกนิดนึง ผมผมมีสิวตรงมุมปากอะมีแบบอะไรแปะสิวได้ไหม
เป็นไรครับ อืม หมอมีพลาสเตอร์แปะสิวอยู่
พลาสเตอร์แปะสิวได้เหรอหมอ
ใช่ คนไข้สนใจไหม
เฮ้ย ครับเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวหมอแปะให้
อ๋อคุณหมอแปะหน่อยฮะ
นี่นะ แปะไว้ตรงนี้นะ
อืม อืมแล้วหมอ
อ้าว คนไข้ กินไม่ได้
ไม่ได้หรอเอาแปะยังไงอะ
โอ้
ขอบคุณครับหมอ เพื่อนๆที่รอดูจาจาโฮมอยู่นะ จะบอกว่าต่อได้แค่นี้ ต่อได้เท่านี้นะ เพราะว่ามันต่อยากมากๆเพื่อนๆ มันต่อยากมาก มันใช้เวลานานนะ เดี๋ยวจะลงคลิปไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็เอามาให้ดูเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันไหนถ้าต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาถ่ายย้อนให้ดูทีหลัง และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ จะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายทำคลิปสถานที่ต่างๆนะครับ ขนมต่างๆที่น่าสนใจ อยากจะให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ